อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมด ไปศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนก่อน ใครเป็นนายกก็จะได้ตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์ชาติโดยอัตโนมัติ ดังนั้นใครที่เสพข่าวอะไรมานะคะ อย่าจมปลัก อย่าไปเชื่อเขาหมด
ปั่น fake news จนทำเอาหลายคนเนี่ยเป็นงงเลยแหละค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่นายวิโรจน์ได้ไปให้สัมภาษณ์สื่อนะคะ บอกว่าลุงตู่เนี่ยยังคงดำรงตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์ชาติอยู่นะคะ แต่แท้ที่จริงนั้นไม่ใช่เลยค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดสาวภูเก็ตเขาฝากคำเดือดแบบปรี๊ดเลยนะคะ ฝากไปถึงนายวิโรจน์รวมไปถึงด้อมส้มที่ยังรักพรรคส้มสุดหัวใจจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
จากกรณีที่นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอระบุถึงการอำลาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์เอาไว้ว่าก็น่าจะเป็นการลาจากตำแหน่งนายกไปเป็นตำแหน่งประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติตำแหน่งนี้ยังอยู่ยังทำหน้าที่เป็นกึ่งๆผู้บังคับบัญชานายกรัฐมนตรีประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติต้องดูรัฐธรรมนูญปี 60 ถ้าเกิดไม่ทำตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีคณะรัฐมนตรีก็มีโทษทางอาญาด้วยและอาจจะถูกถอดถอนให้พ้นจากตำแหน่งมันเหมือนบ่วงที่มัดคอครม.ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนด้วยซึ่งแท้จริงแล้วเป็นการปั่น fake news คำโตแต่เมื่อนายวิโรจน์ได้ทราบว่าตัวเองเข้าใจผิดและสื่อสารความหมายผิดออกไปก็ออกมาโพสต์แก้ใหม่แต่ไม่มีคำขอโทษสักคำล่าสุด GC สาวภูเก็ตรับไม่ได้ฝากไปถึงด้อมส้มรวมถึงนายวิโรจน์ที่ยังปั่น fake news ความตอนหนึ่งว่าสำหรับด้อมส้มที่ยังรักพรรคส้มสุดหัวใจจะรักก็รักไปแต่อย่างน้อยเวลาเสพข่าวเสพข้อมูลหรือคนในพรรคส้มออกมาพูดอะไรก็อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดไปศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนล่าสุดคุณเลือกมาออกรายการทีวีช่องหนึ่งพิธีกรอ่านข่าวก็ เหมือนแบบทำเป็นไม่รู้เรื่องทำเป็น innocent เกี่ยวกับเรื่องของประธานยุทธศาสตร์ชาติคือที่เรารู้มาก็คือลุงตู่เป็นประธานยุทธศาสตร์ชาติอยู่แต่ว่าล่าสุดตอนนี้ลุงตู่ได้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนายกคนปัจจุบันคือคุณเศรษฐาทวีสินเขาจะดำรงตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์ชาติโดย automatic ค่ะโดยอัตโนมัติ
สำหรับด้อมส้มที่ยังรักพรรคส้มสุดหัวใจ ก็จะรักก็รักไปแต่อย่างน้อยเวลาเสพข่าวเสพข้อมูลหรือคนในพรรคส้มมันออกมาพูดอะไรนะ ก็อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดไปศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนล่าสุดไอ้คุณเลือกมาออกรายการทีวีช่องนึง พิธีกรอ่านข่าวก็อ๋อเหมือนแบบทำเป็นไม่รู้เรื่องทำเป็น innocent นะคะก็เกี่ยวกับเรื่องประธานยุทธศาสตร์ชาติของเรานี่แหละคือที่เรารู้มาคือก่อนหน้านี้ก็คือลุงตู่เป็นประธานอยู่ถูกต้องใช่ไหมคะแต่ล่าสุดตอนนี้ลุงตู่ได้ลาออกจากตำแหน่งนายกแล้วนายกคนปัจจุบันคือเศรษฐาทวีสิน เขาจะดำรงตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์ชาติโดย automatic ค่ะโดยอัตโนมัติค่ะพูดง่ายๆนะคะใครเป็นนายกก็จะได้ตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์ชาติโดยอัตโนมัติ ดังนั้นใครที่เสพข่าวอะไรมานะคะอย่าจมปลักพยายามเปิดหูเปิดตาเปิดใจไปหาข้อมูลให้ชัดเจนนะคะอย่าไปเชื่อเขาหมดการไปเสพข่าวแต่ละช่องนะเสพปุ๊บ ฟังมาแล้วก็ไปหาข้อมูลที่แท้จริงก่อนนะคะคือไม่เข้าใจเลยคือทั้งผู้ประกาศข่าวอ่ะก็ยังไปอ๋อห่อมกอะไรหรอจริงหรอยังแล้วไงต่อคือจริงๆงั้นคุณต้องคัดจริงๆคุณเป็นผู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการอ่านข่าวและคนอยู่ในวงการการเมืองแบบเนี้ยคุณรู้เรื่องแบบเนี้ยมานานแล้วแหละแต่คุณทำเป็นอ๋อทำเป็นไม่รู้เรื่องปล่อยให้เขาพูดซุ่มซี่ซุ่มห้าไปเรื่อย
นอกจากนี้สาวจี้ซียังบอกด้วยว่าส่วนไอ้คุณเหลือกยังไงอย่าทำนิสัยแบบนี้แท้โกหกไปเรื่อยๆเพื่อให้คนที่ไม่มีสมองฟัง แล้วก็จะเชื่อเพราะคุณไปหมดยังไงเอาความเป็นจริงมาพูดกันดีกว่า
ส่วนไอ้คุณเลือกยังไงนะคืออย่าทำนิสัยแบบแท้โกหกไปเรื่อยเผื่อให้คนที่แบบไม่มีสมองนั้นฟังแล้วจะเชื่อพวกคุณไปหมด ยังไงนะเอาความเป็นจริงมาพูดกันดีกว่านะคะ ชาวไทยคนไทยที่เชียร์คุณนั่นเขาจะได้แบบว่า ได้รับรู้ความเป็นจริงบ้างนะคะใครอยากจะเชียร์พรรคส้มก็เชียร์ไปคือที่ซีปิดใจตั้งแต่แรกๆที่เห็นมันแล้วเพราะว่าดูดิคะแต่ละคนซ่อแต่ละคนมีแต่ข้าวมีแต่การอภิปรายที่ด่าแต่คนอื่นเข้าไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องปากท้องเลยค่ะตัดค่ะไม่เอาค่ะพรรคส้ม
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่นายวิโรจน์ได้มีการปั่น fake news นะคะว่าลุงตู่นั้นยังคงดำรงตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์ชาติอยู่นะคะอย่างที่บอกไปว่าไม่ใช่เลยค่ะคุณผู้ชมหลังจากนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะคะฝากเตือนคุณผู้ชมด้วยระวังข่าวที่สร้างความแตกแยกให้กับสังคมด้วยค่ะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณในทุกๆวันกับ Top Exclusive พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้ แบบรายปีจาก 1,800 บาท เหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้โทร 02 114 6777 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง